สวัสดีค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ค่ะ มื้อนี้พี่นีสิมาเล่าอันหนึ่งสู่ฟังเด้อค่ะ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ พี่นีมีเรื่องมาเล่าสู่ฟังแล้วก็จั่งสิไปเก็บสลัดเนาะค่ะเนาะ เพื่อนที่พี่นีช่วย ที่พี่นีไปเฮ็ดจมูกมาไหมคะ ไปแก้จมูกมา เขาว่าบ่งามคือเก่าว่าซั่น เขาว่าบ่งามคือจมูกเก่าว่าซั่น เขาว่าให้พี่นี แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจมูกพี่นีมันเบี้ยว อันเดิม เขาบ่รู้ว่ามันเบี้ยว คำพูดของเขาคือคำพูดที่อิจฉานะคะ การที่พี่นีเฮ็ดจมูก แก้จมูกใหม่ ไม่ได้ทำเพื่อเพื่อน บ่ได้เฮ็ดเพื่อเพื่อนค่ะ เฮ็ดเพื่อตัวเอง หลังจากนั้นคือเฮ็ดเพื่อสามี เฮ็ดเพื่อตัวเองก่อน จั่งเฮ็ดเพื่อคนอื่น เพราะว่า อย่าสิคิดว่าตัวเองนี่บ่อาศัยเขา คนที่ว่าให้พี่นีน่ะอาศัยพี่นีเด้ค่ะ อาศัยหยังวะติ อาศัยเรื่องที่ว่า พี่ซอยแปลภาษาให้หนูแหน่ พี่ซอยเว้ากับผัวให้แหน่ เรื่องเงินเรื่องทอง พี่พาไปโน่นนี่นั่นแหน่ แต่กี้ เดี๋ยวนี้เขามีรถแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่นีสิเว้าสู่ฟัง อันนี้คือ พี่นีคิดว่าเขาอิจฉา เขาอิจฉา เขาบ่มีอีหยังที่สิมาเปรียบเทียบกับพี่นีได้เลย เขาอยากไปเฮ็ดตา เขาก็ยังอยากไปเฮ็ดตาเด้ค่ะ เพราะว่าตาเขาตกเนาะ ผู้หญิงคนนี้อยากไปเฮ็ดตาค่ะ 20,000 กว่าๆ ยังไม่มีปัญญาที่จะไปทำตาเลยนะคะ พี่นีทำจมูกมาเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อใคร ทำเพื่อตัวเอง ถ้าใครไม่อยากสวยก็ไม่ต้องทำ ทุกวันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้ว ที่เราจะทำจมูกหรือดึงหน้า มันเป็นเรื่องธรรมดาทั้งหมดเลย ผู้ใดบ่อยากงาม ถามแหน่ ผู้ใดบ่อยากงาม บ่มีค่ะ ผู้ใดอยากตายหน้าเหี่ยวๆ ก็ตายไปเลย แต่พี่นีบ่ตายแบบหน้าเหี่ยว เพราะว่าเฮาหาเงินมาแล้ว เฮ็ดดึงหน้าแต่ละเทื่อบ่แม่นหมื่นสองหมื่นเด้อค่ะ แสนกว่า 200,000 นะคะ แต่ขนาดเอาทองไปจำยังบ่มีปัญญาไปไถ่ทองเลย ผัวกันเวลาถืกโน่นถืกนี่ ถืกตำรวจจงตำรวจจับ เมียก็จ่ายให้ ก็มาจ่มกับพี่นี่แหละ ว่าพี่หนู เขาสิคืนให้หนูบ่ อันนั้นเป็นปัญหาของเขา พี่นีบ่เว้าให้ มีปัญหาเรื่องอันเอกสารทุกสิ่งทุกอย่าง พี่นีก็ซอยดูแล ซอยแปลให้ โทรไปหาผัวเขา โน่นนี่นั่น พี่นีซอยตลอดเด้ค่ะ บ่แม่นบ่ซอย ไปเฮ็ดมาก็บ่งามคือเก่าว่าซั่นว่า เอ้า เจ้ารู้ได้จั่งใดว่าข้อย แต่กี้มันมีปัญหาหยัง ข้อยเฮ็ดเพื่อว่ามันบ่ตรง ข้อยเฮ็ดเพื่อว่าข้อยเฮ็ดเพื่อข้อย บ่ได้เฮ็ดเพื่อเพื่อน บ่ได้เฮ็ดเพื่อผัว แล้วก็บ่ได้เฮ็ดเพื่อพี่น้อง ไปดึงหน้า ผู้ใดก็ดึงเบิดนั่นล่ะ ผู้ใดเขามีเงิน ผู้ใดเขาดึงเบิดค่ะ คนที่บ่ดึงก็คือคนที่บ่มีเงิน แล้วก็คนย้านหมอ ย้านเข็ม ย้านผ่าตัด แต่พี่นีบ่เคยย้านค่ะ ขอแต่ว่าสวยพอ อิจฉาหยังติ พี่นีว่าเขาอิจฉาพี่นีเด้ หนึ่ง บ้านก็ไม่ได้เฮ็ด ผัวเฮ็ดบ้านให้ 5-6 ปีแล้ว ยังบ่ไปไสมาไสอยู่ บ้านพี่นีดูสิคะ ดูสิคะบ้าน ดูสิคะสนามหญ้าของพี่นี ดูสิคะ ทำได้ไหม ทำได้บ่ ทำได้บ่คือพี่นีบ่ คนที่ว่าให้พี่นีน่ะ บ่ได้เคิ่งนิ้ว บ่ได้เคิ่งขี้เล็บพี่นีเลยเด้ เออ นี่ล่ะพี่นีทำดีกับคน ทำดีกับคนกับเพื่อน บ่ได้สิ่งตอบแทนที่สวยงามเลย บ่ได้สิ่งตอบแทนเลยค่ะ เพราะว่าเขาอิจฉา เขาอยากไปเฮ็ดตา ตาเขาตก เขายังบ่มีปัญญาสิเอาเงินไปจ่ายค่าตาเขาแหม ลาวก็อยากสวยคือกัน พี่นีก็อยากสวยคือกัน เอาทองไปจำ ก็บ่มีเงินเอาไปไถ่ เออ บ่กล้าใส่ มีอยู่ทองบางทีก็บ่กล้าใส่ ย้านผัวบ่ให้เงิน พี่บ่ย้านเด้อค่ะ พี่นีบ่ย้านเด้ เพราะว่าหยังติ ซื้อทองใส่จั่งซี้ ซื้อทองใส่จั่งซี้ บ่แม่นเงินผัวเด้ค่ะ เงินพี่นี พี่นีเฮ็ดบ้าน ก็แม่นบ้านพี่นีเฮ็ดเนี่ย พี่นีเฮ็ดบ้าน บ้านพี่นีเฮ็ด พี่นีเฮ็ดหม่องเก็บรถ มาเบิ่งค่ะ หม่องเก็บของ เงินพี่นีเองนะคะ แล้วสามีมาทำให้คืออะไรมั่ง ก็ที่ห้องออกกำลังกาย ตรงนี้ค่ะ แค่นี้แหละค่ะที่เพิ่นเฮ็ด เพราะส่วนมากจะเป็นเงินพี่นีมากกว่า เป็นหยังพี่นีจั่งมีเงิน เป็นหยังคือบ่เอาเงินฝรั่งเฮ็ดบ้าน พี่นีน่ะทำงานอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เงินเดือน 80,000 90,000 เก็บเงิน บ่แม่นไปเล่นการพนัน บ่แม่นไปดื่ม บ่แม่นไปสวนเสเฮฮา ถึงเวลาสวนเสเฮฮา เฮาก็ฮู้จักประมาณตน ว่าเฮาเฮ็ดหยัง เฮาเก็บเงิน เก็บ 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 เอาบางคนก็มาเนาะค่ะเนาะ บางคนมาว่า บ้านฝรั่ง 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 บางคนมาหาพี่นีแม่นบ่ บางคนเห็นอยู่ตลาดก็ว่าบ้านฝรั่ง บางทีเฮารับได้เด้ค่ะ บางทีเฮารับบ่ได้ก็มีเนาะค่ะเนาะ บ้านฝรั่งจั่งใด เงินคนไทย เงินพี่นีเอง พี่นีเฮ็ดบ้านเอง บ่ได้เอาเงินฝรั่งเฮ็ด ของเขาซอยก็ประมาณ 5 เปอร์เซ็นต์ เงิน 5 เปอร์เซ็นต์สำหรับ 100 เปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก เหมือนกับไม่ช่วยเลย แต่ว่าเราก็ตกลงกันก่อนเด้ ก่อนพี่นีสิเฮ็ดบ้าน ตกลงกันกับสามีก่อนเด้ ว่าเจ้าสิซอยหยังข่อยได้ ข่อยเฮ็ดบ้านแล้ว เจ้าสิซอยหยังข่อยได้ ลาวก็ว่าข่อยสิเลี้ยงดูเจ้า เห็นบ่ค่ะ ข้อตกลง ข้อตกลงมันมาตรฐานเด้ค่ะ เขาก็เลี้ยงดูพี่นีมา 14 ปี ก็คุ้มค่าแล้วค่ะ แต่ว่าเมียฝรั่งที่อิจฉาพี่นีนี่ อันพี่เขาสิให้เงินหนูบ่ อันเขามีแต่กอบโกยกับหนู เรื่องนั้นเรื่องบนเตียงเขาก็กอบโกยซุมื้อซุมื้อซุมื้อ แต่ว่าเขาบ่ตอบแทนหยังหนูเลย ประมาณนี้เขาเว้า ก็เรื่องของโต แม่นบ่ค่ะ เรื่องของลาว ลาวสิโง่อยู่แบบนี้ก็โง่ไป ได้ผัวฝรั่งก็ไปขายของอยู่ตลาดซุมื้อซุมื้อซุมื้อ มื้อเช้านี่พี่นีสูนเนาะ อุ้ย จะแม่นงามแต่เช้าว่าซั่น ว่าให้พี่นีแม่นบ่ล่ะ ว้าย ก็งามก็สวยแต่เช้าสิ เพราะว่าฉันไม่ต้องบากหน้ามาทำงานหาเงินแบบนี้นี่ มีเงินใช้ จะทำไมล่ะ สวยแต่เช้าจังเลยว่าซั่นว่า พี่นีก็เว้า เขาก็ยืนอยู่ข้างหลังนั่นแหละ คนที่ว่าให้พี่นี พี่นีก็ว่า ไปเฮ็ดมาก็บ่งามดอกจมูก บ่งามจั่งใด พี่นีงามแหม เขาบ่งามเพราะว่าเขาอิจฉา อิจฉาตาร้อนค่ะ แม่นบ่ค่ะ พี่นีได้มาระบายอยู่ในคลิปของพี่นีก็มีความสุขแล้วค่ะ โอเคค่ะ สาวอุดรคนโก้ พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปเนาะค่ะเนาะ คลิปละคำค่ะ นินทา นินทาภาษาฝรั่งเศสว่า parler du mal parler du mal พูดไม่ดี <laughs> แปลเพื่อนภาษาฝรั่งเศสว่า ami แต่เขาไม่ใช่ army แล้วนะคะ พี่นีระวังแล้วนะ กับเพื่อนทุกคนต้องระวังเด้อค่ะ อย่าให้ 100 เปอร์เซ็นต์นะหัวใจ แม่นบ่ค่ะ โอเคค่ะ หวัดดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อ บ๊ายบาย